สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนครับ บ่ว่าจะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศที่ ที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัดคดีครับผมมื้อนี้ก็มาพ้อกับอ้ายชัดวัยรุ่นทำกิน ชาแนล เช่นเคยครับผมพ้อกันกับบรรยากาศยามสายๆครับมื้อนี้อ้ายชัดก็ได้เอา ของเก่ามาขายครับ เอากระดาษ เอาพลาสติกครับผม แล้วก็กระป๋องสังกะสีมาขายครับผม แล้วก็ลังเหล้าครับผม ก่อนอื่นที่เข้ามารับชมก็ฝากเป็นกำลังใจช่องอ้ายชัดวัยรุ่นทำกินด้วยครับผมฝากกดไลค์กดคอมเมนต์ติดตามครับผมกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาที่อ้ายชัดได้อัปเดตลงไปครับผมเป็นกำลังใจ ให้กันตลอดมาครับผมอ้ายชัดก็ขอขอบคุณพี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามารับชมคลิปของอ้ายชัดครับ อ้ายชัดก็ขออวยพรให้พี่น้องสุขุสุคน มีสุขภาพที่แข็งแรงครับผมร่ำร่ำรวยๆครับเงินทองไหลมาเทมาครับผม สำหรับคลิปนี้อ้ายชัดกะ ไม่ได้มีอย่างนะครับผมแบบมาทักทายส่งกำลังใจพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนคือเก่าครับผม ครับบรรยากาศครับผม แดดแจ่มครับ ในคิวที่ยี่สิบสองครับผมกำลังรอคิวลงของครับ คนกันหลายหลาย นะครับ บรรยากาศ หนาลงรับซื้อครับ พี่น้องครับมาขายของหลายครับผม หาเช้ากินค่ำเพื่อนครับผม พอได้ซื้ออยากซื้อกินครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แจ็คกับอะไรมีอย่างแวะมาทักทายส่งกำลังใจพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าชัดว่ายังผิดพลาดไปแชร์กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสุขุสุคนไว้ในโอกาสนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้คือเก่าแล้วครับมักกะไลถึกใจก็แชร์ช่องแชร์ไปรุ่นทำกินได้แล้วครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้สำนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ